หรือบ่ได้โอ้ได้ครับพี่น้อง เป็นปลา ปลากระทุ่งนี่ละมันจะถือปลาดีอยู่เด้ เอามาแล้วมานี่
โอ้ ปลายังนวลนี่เนาะ ปลาซิวอ่าวกันปลาซิวอ่าว
ปลาซิวเอากับปลาขาวโทเอิ้น
โทรไล่หากันโลด
มื้อใดปลาเข้าบ่มีหมู่ยกก็สิโทเอิ้นดอก เอามาแล้วครับโอ้ยป้ลาสะทุงมาแล้วบัดนี้
โอ ปลาสะทงปลาสะทงเริ่มมาแล้ว
ปลามักตัวนี้แม่นบ่ กินง่ายเนาะปลานี่เนาะ
กินง่าย
โอ้ การต้อนครับพี่น้อง ปลาฮักกล้วยปลากระแยง ปลากระทง ปลาบู ปลาบ่ได้คั่วเก็ดเลยตัวนี้ ปลากล้วย
ปลาชุบปลาหนัง
ประเภทปลาหนังครับพี่น้อง
ชุบปลาหนัง คือว่าหมกเลย
ปลาราคาแพง
มกเลย
นี่ปลาราคาแพง
นี่
เพิ่นขายโลจักบาทนี่
โลละ 200
โลละ200เนาะ
นี่
ตัวงามๆเลยตัวนี้
นี่รุ่นนี้
เอ้าปลาพี่อากันอีกแล้ว
ปลาบู
เอารถ ไอ้ป่วยต้องสะ
มีเฉพาะช่วงน้ำท่วมล่ะครับพี่น้อง ปีใดน้ำท่วม
มื้ออื่นนี่ล่ะพ่อใหญ่สิมาอยู่มื้ออื่นแล้วบ่ได้เฮ็ดงาน
สวัสดีครับบ่าวเจกอีสานบ้านนาสวนครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งยกยอ ทางจังหวัดสารคามครับผมทางเขื่อนยางครับ พิกัดมื้อนี้ก็อยู่บ้านคุยเสือกครับผมตำบลหนองบัว ตำบลหนองบัวใหญ่ อำเภอโกสุมจังหวัดมหาสารคามครับ มื้อนี้มายกย่อน้ำแม่ดาวครับผมพาพี่น้องมาเบิ่งยกย่อน้ำแม่ดาวมาลุ้นกันครับ ว่า
สะดุ้งสี
สิได้หรือบ่ได้โอ้ได้ครับพี่น้อง เป็นปลาขาวมนเนาะปลาขาวมนแล้วก็ปลากระแยงน้อยเนาะ
ปลาขาวม่นปลากระแยงน้อย
โอ้บานนี้นะ
ปลาซิวเขา
ปลาซิวอ้าวเนาะ
ปลาซิวอ้าว
ประเภท
ปลาหมูกับเขาเด้ปลาหมู
ปลาหมูทอก เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน เบิ่งจัก30 นาทีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ยกเส้นหนึ่งเนาะแม่เนาะ
จ้ายกเส้นหนึ่ง8 ศอก
แม่เฮาก็อยู่ทางบ้านสงเปลือยพุ่นละมาทางเขื่อนยางนี่ก็ ไปกลับประมาณ10 กว่ากิโลนู่นเนาะ ประมาณนี้เนาะ
15 โล
15 โลเนาะ พอไปพอมาอยู่ถือว่าบ่ไกล มาตั้งแต่มื้อเช้าพุ่นละ ปลาใหญ่นี่บ้อนดีขนาดเดียว ปลาใหญ่บ้อนเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันบ้อน
ใหญ่บ่อนแต่ว่าหันเอามันบ่ได้มันอยู่กลาง
อยู่ในพุ่นเนาะอ้าวถือทุกบาทอยู่ ปลากระแยงนี่ก็ทอดกรอบแล้วนี่ ปลากระแยงน้อยปลากระแยงแดงเพิ่นเอิ้น พูดนะครับพี่น้อง พูดเห็นปะตอนหน้าพูดเห็นปะ
ปลาใหญ่นี่ขึ้นดีโพด
บอนวังน้ำแห้งๆพุ่นแล้วเนาะ เดือนพฤศจิกาช่วงปลายๆแล้ว เดี๋ยวก็ธันวาโอ้มาแล้วครับพี่น้อง
มาแล้ว
มาแล้ว ปลาหากล้วยนั่นเนาะ
ปลาฮักกล้วย ปลาฮักกล้วยปลาซิวอ้าว
เดี๋ยวเขาไปเบิ่ง เอา ปลากระทุ่งนี่ละมันกินแซ่บไหมตากแดดเดียวมกเลยก็ได้ กับปลาซิวอ้าว เอาอีกตัวหนึงปลายังนะ
ปลา
ขาวอีไทย
ขาวอีไทยหน่อย
ปล่อยมันให้มันใหญ่มันแผ่ก่อน
ตัวน้อยไว้ให้มันใหญ่มันใหญ่เราค่อยมาเอา
ปีหน้ามันแผ่
ปีหน้า ปล่อยไว้มันแพร่
เอาปลาห้ากล้วยปลาสะทุงแล้วก็ปลายังก็
ปลาซิวอ้าว
ปลาซิวอ้าวเนาะ กับปลาตัวใหญ่ๆปลาขาวซอยครับพี่น้อง ลมต้องดังไฟไว้เลย เอา
กู้ละติ
กระเทย
เจ้านั่น
เอา มาอีกแล้วเอาปลาน้อยนี่ละเฮา
โอ้มีแต่ปลากระแยงน้อย
ถ้าเอาถ้าบาทหลายๆ
ปลากระแยงน้อยบ่เอา เอาบ่ไหว เฮียงหลายโพด
นี่แล้วครับพี่น้องคุณ
ปลาใหญ่ขึ้นดีขนาดมื้อนี้
ปลาใหญ่
มื้อก่อนนี้บ่ขึ้นดีปานนี้
น้ำมันเริ่มลงแล้วเด้
มื้อนี้ปลาใหญ่ขึ้นดี มื้อก่อนนี้บ่ค่อยมีปลาใหญ่ขึ้นอยู่มื้อก่อนนี่ โอ้ยแต่ปลากระแยงน้อย
ถึกแบกกระแยงน้อย
ไปไปใหญ่ซะก่อนค่อยพ้อกัน
ปีหน้าพอดี
ปีหน้า ปีหน้าค่อยพ้อกันตัวใหญ่ก่อน
ผมว่าปลามันสิถึกยามมื้อแลงบ่มื้อแลงกับมื้ออื่นเด้อคิดว่า
แต่ว่าตอนแรกนี่คิดว่าสิถืออยู่
ว่าตอนแลงคิดว่า
ปลาสิเข้าตอนแลงอยู่
แม่น ต่อไปนั่นนะแม่นนะ ลงได้อยู่หม้องนั้นก็ถือปลาดีอยู่เด้ เอามาแล้วบาดนี้
โอ้ ปลาหยังเนาะนี่เนาะ ปลาซิวอ่าวก่อนปลาซิวอ่าว
ปลาซิวอ้าวกับปลาขาวมน แนวตักบ่ได้เอามาเนาะ
แนวตักก็บ่ได้เอามาพี่น้องเอ้ยอย่าใจหายให้เด้อเบิ่งแล้วก็ได้ ลืม
ฟ้าวน้ำปลาหลาย
เปล่าน้ำปลา เพิ่งมันหาหม่องยกยาก
คันมารุ่นเพิ่นก็บ่ทันยก
มารุ่นเพิ่นก็บ่ทันหม่องยก โอ้ยพี่น้องเบิ่งปลากระแยงเด้อ
เอาบ่ล่ะ
บ่
ติดตา
เอายาก
เอายากปล่อยครับพี่น้อง
ปล่อยไว้ให้ใหญ่
คันบ่ใหญ่ตัวใดมันติดตาสะดุ้งก็จังปลดเอาตอนขึ้นพุ่น
เก็บเอาตอนเดียวตอนกู้สะดุ้ง
เทื่อนึงผมยกว่าซั่นเอ้ย
โหดโพด
ยกขึ้นว่าเดี๋ยวเต็มสะดุ้ง เต็มสะดุ้งได้ไงสะดุ้งปลดเลย
ติดตาสะดุ้งมันมา
<laughs> ว่า เป็นโลแหม นั่นล่ะ เดี๋ยวสิโทรเอิ้นมื้อใดปลาเข้าบ่มีหมู่ยกก็สิโทรเอิ้นดอก
โทรไล่หากันโลด
เอามาแล้วครับโอ้ยป้ลาสะทงมาแล้วบัดนี้
โอ ปลาสะทงปลาสะทงเริ่มมาแล้ว
ปลามักตัวนี้แม่นบ่ กินง่ายเนาะปลานี่เนาะ
กินง่ายปลานี่
เอาบัดนี้โอ้ยแนวตักไหมเสียดายดิ
เสียดาย
บ่มีแนวตักครับพี่น้องได้ไปจับเอา พอได้ตักปลากระแยงเนี่ยเนาะ
เอ้ยไปที่แย่งเอาบ่ได้แล้วบ่มีนอกตักนี่พี่น้องเอ้ย
คันมือบายนี่ก็นั่นเลยสั่นลงไปสะดุ้งเลยสั่นลงไปเลย สั่นลงไปมองใส่เลยดึง เออนั่นละ สั่นลงเลยเออนั่นละเออนั่น คันจับเนี่ยปักเก็บแต่ได้ละพี่น้อง อันนี้ปลาฮากกล้วยนี่
ปลาฮากกล้วยกระปดยากมันมีเขา มีเงียงอยู่หัว
ปลาฮากกล้วยครับ ปลาฮากกล้วย โอ้ยหมกแซ่บตะนายเลยปลาฮากกล้วยนี่พี่น้อง
ตากแดดทอด
ตากแดดทอดกรอบเลย
ตากแดดแห้งทอดกรอบกับตำบักหุ่ง
แล่นล่องกลางพุ่นนะ
แล่นล่องกลาง
บ่อนกลาง
ต้องให้น้ำลงอีกสักก่อนก็สิได้ปลาใหญ่
เอา
โอ้
สั่นลงเลยสั่นลงเลยเอาเบิดโลดไปเฮ็ดปลาแล้ว ปลาล่าปลาจ้อมปลาหยังก็ว่าไป ครับสั่นเอาบ่ได้เอาแนวตักมาครับพี่น้อง
จังไดล่ะเฮ็ดจังไดล่ะ พี่น้องเอ้ย
บ่ได้เอาแนวตักมาก็จังซี่แหล้ว
ปวดแต่พี่น้องเอ้ยปลากระแยงนี่
เอาหมดละคันได้ลักษณะนี่ก็สิเต็มถุงมูกู้พุ่นละชั่วค่ำ
คุบเกียร์ตากแดด
ได้ทุกรอบ โยกรุ่นครับพี่น้องอย่าคล้องเด้ออย่าคล้องเด้อปองเก่าเด้อ
โอ้คลอง
ปองเก่า ทิ่มไว้ปลดปลดปลดมันสิขาด ปองเก่านี่ล่ะนี่ ลงน้ำอีกแล้ว <laughs>
เล่นน้ำอีกก่อนพี่น้องเอ้ยมันฮ้อน
ขนาดคลองเนี่ยพี่น้องเนี่ย
ขนาดของเด้อพี่น้องเอ้ย
คลองยังถือ
เบิ่งเอาเด้อ
<laughs> ขนาดคลอง ปลามันอยู่ต่อนี่บ่ <laughs> เอา ปลาใหญ่บ่อน
ปลาใหญ่ เขาเจ้าลองดังก็เจ้าได้ว่าคือบ่เห็นปลด
ดองเอาแต่ปลาใหญ่เด้
แต่ว่าตาดังเขาเจ้า หล้มฝ่ามือ
เออ เพิ่นถ้าถือก็ถือตัวเดียวคุ้มเลย
โซเลกันแห้งแท้สิเบ็ดนรก
เออ
ได้ปลาใหญ่ติ
ปลาใหญ่อะนะ
ปลาใหญ่เขา
ส่วนมาก มันก็ฮู้จักหม้องซนเนาะช่วงนี้ปลามันยังหลายอยู่นี่
เพราะว่าปลามันหลาย ปลามันหลายมันบืดหมองส้น
เดี๋ยวจักหน่อยมันลง
มันบ่แล่นมันบ่ออก
ปลาซิวอ้าวแล้วพี่น้องเอา
ปลาซิวอ้าว แล่นลงมาหามือโลดแท้
จังหวะได้ปลาใหญ่นี่โซเล่กันเฮ็ดดังๆได้เด้อ
ก็กันรุ่นเด้ รุ่นลากขึ้น
ปลาบอน
ปลาใหญ่บ่อนมามันคือบ่เข้าเนาะ
ตัวละ2นิ้ว3นิ้วก็ไข่อยู่เด้เนาะ
แม่น
นี่แหละได้แต่ ปลาซิวอ้าวกับปลากระแยงพี่น้องปลาห้ากล้วย เป็น แล้วก็ปลาสะทง นี่นะทางพุ่น
ทั้งผุนมีกับมีแม่น้ำสงคราม
แม่น้ำน้อย
แม่น้ำสงคราม
อ้าวมาแล้วมา
โอ้ปลาสะทงปลาสะทง
ปลาสะทงนี่ ยกเอาปลาซุมนี่แหละครับพี่น้องนะ
บ่ได้ปลาใหญ่ก็เอาปลานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ปลาสะทงนี่
ปลาสะทงนี่ล่ะ
ยังมื้อแลงสิบ่ถือปลาปีกไก่ติ
จัก
ยังมื้อแลงถือปลาปีกไก่เด้นี่
อยู่คำบ่ได้
ปลาห้ากล้วย
เพิ่น ต้องกลับไปหดสวน
เออ
บ่คือมากับพ่อใหญ่เอารถพ่วงมา
เท่าใหญ่นี่อยู่ให้อยู่กลับยามใดก็ได้ ช่วงนี้เรายังบ่ทันว่าง
บ่ทันได้ว่างมื้ออื่นก็ว่าง
มาแต่เช้าๆแต่ตี 5โลดนึ่งข้าว เกลือข้าวไก่เรียบร้อยแล้วมาแต่ดึกๆโลด วันนี้มาสิมาพ้อบ่าวจิก <laughs>
เราถามหา เราถามมายาย สั่งสะดุ้งบ่าวเจ๊กได้ไปล่ะ มื้อคืนนี่โอ้ยเราโทรมานี่ว่าแต่ว่างสายนี่ซั่นดอก มื้ออื่นเราสิเอามาให้ติ
สิเอารุ่นใดอีกว่าซั่นบอกแล้ว แต่ว่าถ้ารุ่นเป็นเอ็นธรรมดานี่มันก็ถูก ถ้าเป็นเอ็นเกลียวนี่มันอยากแพง ถ้าเฮาสั่งแบบของเจ้านี่แพงเพราะว่ามันใส่สะดุ้งสองด่างเด้
แม่นไป
ต้องมาเย็บอีก
ก่อสร้างสิไปเบิ่ง
อุ้ยเบิ่งพุ่นนะปลาใหญ่บ่ ยังว่ามันบ่ถึงปลา
บ่ถึงป่า
โอ้ เห็นจังซี่อยากถูกสะดุ้งใหญ่กว่าเด้ <laughs> เจ้า
มามามาเอาสะดุ้งใหญ่มา
วันนี้ปีนี้สิถูกปลาปึ้งจัก 4-5 แม่อยู่ดอกคือว่า <laughs> คันลักษณะนี้เด้
ป่าใหญ่มันหลายป่านนี้เฮ็ดจั่งใดก็ต้องถูก
ครับ โอ้เปลี่ยนด่างใหญ่แล้วลงกระเทย วังใดเพิ่นยกด่างน้อยคราวนี้เปลี่ยนด่างใหญ่แล้วด่าง อันนั้นสะดุ้งผ้า เอาเบิ่งบรรยากาศครับมื้อนี้บ่าวเจ๊กกะ พาพี่น้องมาลุ้นนำแม่ดาวกะ ปลาใหญ่ยังบ่เข้าแม่ดาวก็เลยเอาสะดุ้งทีลงมื้อนี้ยกเอาปลา หากกล้วยปลาสะทงปลากระแยงแล้วก็เป็นปลา ซิวอ้าวเนาะ
จ้า
มื้อนี้
ยกปลาซิวอ้าว ปลาใหญ่บ่เข้ามื้อนี้สะดุ้งห่างลงบ่ถูก
มื้อนี้ก็บ่าวเจ๊กกลับไปก่อนครับมื้อรุ่นบ่าวเจ๊กก็มาติดตามถ่ายการทำมาหากินของ คนอีสานบ้านเฮายกยอสะดุ้งหว่านแหจับปลา หากินตามฤดูกาลล่ะครับพี่น้อง
ผู้ใดเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อได้เบิ่งนำกันหลายๆคนได้มาหาอยู่หากิน
ตาม ครับ ตามสถานที่แหล่งธรรมชาติ ที่พี่น้องเฮาทำมาหากินล่ะ น้องปลานี่ช่วงนี้โควิดบ่าวเจ๊กก็บ่ได้ไปถ่ายให้เบิ่งแต่ อาจบ่แน่ครับวันที่5ธันวา อยู่บ่อสบายดี อยู่บ้านพะคือครับ5ธันวาเด้อผู้ใดอยากหว่านแห
บ่สบายดี
ติด แม่นครับ
หลังวัดท่าประทายแม่นบ่
แม่นครับผม
เห็นว่างปุ่มโดนแล้วเด้
นั่นแหละครับก็ติดต่อพ่อดาวได้ครับผม พ่อดาวเป็นผู้จัด ก็เพิ่นอยากล้างหนองเพิ่นว่าเพิ่นล้างหนองแต่ว่าสะดุ้งนี่บ่ได้ถามเบิ่งว่าเพิ่นสิเอานำบ่
เห็นว่างปุ่มจะโดนแล้ว เพิ่นลงสะดุ้งบ่ถามนี่เด้อ
เดี๋ยวถ้าลงสะดุ้งก็สิมีเซียนสะดุ้ง เพิ่นก็อยากลงนำอยู่
ถ้าเพิ่นเอาสะดุ้งสิไปลงอยู่
ครับกับบัตรก็อยู่ราคา200 500นี่ล่ะคิดว่าราวๆนี่ล่ะ เร็ว
สะดุ้งยืนฟังก็คือสิบ่แพงดอก
200
คันเพิ่นเอาหวะ
ครับ ยืนฟัง ถ้ากลางน้ำก็500อุ้ย ครับคุณนะ
มาโพดเถอะเนาะ
เอามื้อนี้ โอ้ถือกบาทสุดท้ายก็ได้ปลาปีไก่
ปลาปีกไก่มาแล้วปลาปีกไก่มาแล้ว
ตัวใหญ่เนาะปลาปีไก่ก็ได้ครับพี่น้อง
ตัวใหญ่
โอ้ยามมื้อคืนสิบ่ถือกดีปานหยังที่ปลาปีไก่
มาแล้วเริ่มมาแล้ว โอ้ยยามคืนสิบ่เข้าดีบ่ฮึ
ตัวใหญ่เนาะ ว่าปลาปีไก่ เอามื้อนี้บ่าวเจ๊กับแม่ดาวก็ไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ ปลาปีกไก่มาแล้วปลาปีกไก่ ปลาปีกไก่สิคักๆแน่เลย
นั่นปลาตื่นกล้องบ่เปิดกล้องยามใดบ่ <laughs> โดดแล้ว เข้าตัวใหม่ ไป